สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม เหรียญนี้สร้างให้กับ โรงพยาบาลนครปฐมครับในคราวที่ สร้างตึกหลวงพ่อแช่มนะครับ เหรียญสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ ในวาระที่หลวงพ่อมีอายุ แปดสิบห้า ปีครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ครับ หลวงพ่อแช่มก็เป็นเกจิ จังหวัดนครปฐมเราครับมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากครับ นะครับ ต่อจากหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับท่านเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ แล้วก็ได้ร่ำเรียนวิชาอีกมากมายจากหลายอาจารย์ครับ ครับเหรียญสวยงามมากครับ